สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับค่ะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านรามคำแหงหรือว่าสวนหลวงนั่นเองค่ะ ที่นี่เลยค่ะกับ Fuse Mobius ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่สวนหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ใกล้กับทางด่วน และที่สำคัญเลยภายในโครงการค่ะ เงียบสงบนะคะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะสำหรับภายในโครงการนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย มีทั้งฟิตเนสค่ะสระว่ายน้ำและก็ยังมีสวนหย่อมพร้อมกับสนามเด็กเล่นด้วย ส่วนด้านนอกนะคะสำหรับโดยรอบโครงการนี้ค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับสถานพยาบาล อย่างเช่นนะคะ โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดนะคะ หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า Tesco Lotus Big C หรือจะเป็นเดอะมอลล์รามคำแหงนั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ อยู่ใจกลางในย่านของรามคำแหงหรือว่าสวนหลวง สามารถมาชมกันได้ในคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่มีถึง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ใครอยากจะรู้ว่าด้านในคอนโดของเราที่จะพาไปชมกันวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่ด้านในห้องแล้วนะคะสำหรับที่นี่ค่ะจะอยู่ที่อาคาร B ชั้น ยี่สิบแปด ค่ะ ห้องเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่งหนึ่งเก้าห้า ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องสำหรับห้องนี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามีถึง สอง ห้องนอน และ สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ขนาดพื้นที่ห้องนะคะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดสอง ตารางเมตรค่ะ เริ่มต้นเดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ เมื่อสักครู่ที่เราผ่านไปฝั่งซ้ายมือจะเป็นครัวค่ะ มีชุดครัวมีเฟอร์นิเจอร์ให้ และก็มุมนี้ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามุมนี้เป็นมุมรับแขก หรือว่าคุณสามารถใช้เป็นมุมทำงานนะคะ หรือว่านั่งชมทีวีก็ได้ สามารถออกแบบได้เองตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ เราอาจจะทำเป็นมุมนะคะ ที่เอาไว้วางโซฟาตัวใหญ่ๆได้เลยค่ะคุณผู้ชม ติดกันนะคะ ก็จะมีเป็นระเบียงค่ะ ที่สามารถรับวิวได้ โอ้โห สามร้อยหกสิบ องศาของกรุงเทพเลยค่ะ และก็ด้านนี้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้เราก็สามารถนะคะติดทีวีนะคะ แล้วก็ทำเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะ เอาเป็นแบบว่าชุดวางทีวี ชั้นวางนะคะ ใครที่อยากจะได้แบบห้องคอนโดที่สามารถออกแบบได้เอง ตกแต่งได้เอง อันนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งมุมแล้วกันค่ะคุณผู้ชม ประตูที่เมื่อสักครู่เราเดินเข้ามาปุ๊บนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้เราอาจจะวางเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้นะคะ แขวนกุญแจวางรองเท้าสะดวกสบายมากค่ะ และก็ถัดมาค่ะ ที่เมื่อสักครู่โบบอกว่าเราจะผ่านกับห้องครัวก่อนเลยชุดครัวนะคะ เมื่อเปิดประตูเข้ามา ด้านนี้นะคะ เราจะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ครัวให้อย่างครบครันเลยค่ะนะคะ มีทั้งเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีซิงค์ค่ะ อ่างล้างจานให้เรียบร้อยเลย มีชั้นวาง มีตู้ มีเครื่องดูดควันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ห้องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่ห้องแรกนะคะ เป็นครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนกันต่อเลยค่ะ อ่ะ เราไปดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนแรกที่โบพาไปชมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ แต่ก็ไม่ได้เล็กเหมือนชื่อเลยนะคะ แล้วก็วิวดีด้วยเพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นบานกระจก สามารถมองนะคะวิวด้านนอกได้อย่างสวยงามเลยค่ะ และก็ห้องนี้คุณวางเตียงเป็นขนาดใหญ่ ห้า ฟุตได้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้ให้แบบครบครันเลยนะคะ ด้านในตู้เป็นแบบบานเปิด สาม บานค่ะ ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยอีกหนึ่งเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อห้องใหญ่ Master Bedroom กันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องใหญ่ค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ห้องนี้ขนาดพื้นที่กว้างเช่นเดียวกันกับคุณผู้ชม แล้วก็มีมุมนะคะ ให้คุณสามารถนั่งรับบรรยากาศดีๆแบบนี้ หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ ในวันสบายๆของคุณก็ได้ ถัดมาค่ะ มุมนี้เราอาจจะทำเป็นวางเป็นที่นอนนะคะ หรือว่าเตียงค่ะนะคะ ตรงนี้ใหญ่มากเลยวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ และที่สำคัญห้องนี้ที่โบชอบนะคะ เพราะว่า เขามี walk-in closet มุมนี้ให้กับคุณเรียบร้อยเลย มีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ และมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องน้ำนี้ค่ะ เขาก็จะมีสุขภัณฑ์ที่อย่างครบครัน มีการ built in ให้นะคะ และก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้กับคุณด้วยค่ะ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำแรกเลยที่โบพาไปชมกันที่อยู่ในห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ และอีกหนึ่งห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ตรงนี้สามารถใช้ร่วมกับห้องนอนขนาดเล็กค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ที่อย่างครบครันค่ะ และมีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ และที่สำคัญเลยค่ะคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะสำหรับห้องที่โบพามาชมค่ะ มีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทั้งสองห้องน้ำเลยค่ะ คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะ แต่ ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย เข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ที่น่าสนใจเลยคือเขามีห้องเก็บของขนาดใหญ่ให้กับคุณอีกหนึ่งห้องค่ะ ตรงนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นห้องซักล้างได้ จะวางเป็นเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าจะเอาไว้สำหรับเป็นมุมเก็บของก็ได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
การเดินทางไปยังคอนโด Fuse Mobius รามคำแหง เริ่มต้นที่ถนนหน้าเซ็นทรัลพระราม เก้า ขับตรงไปประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรามคำแหง จากนั้นขับต่อไปอีก หกร้อย เมตร เพื่อกลับรถ ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอยรามคำแหง สามทับหนึ่ง ขับต่อไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โอ้โห บรรยากาศโดยรอบของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามองเห็นวิวถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของสำหรับห้องนี้ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ หรือว่ามาชมห้องจริงได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ